สวัสดีครับ ทันข่าวบันเทิงมาแล้วครับ นิกกี้และก้อยยอมรับเลิกกันแล้ว จบกันด้วยดี เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ เรียกได้ว่ากลายเป็นดราม่าสนั่นเมื่อนิกกี้และก้อยมีปัญหารักร้าว ซึ่งหลายคนพุ่งเป้าไปที่เจ้าลู่ซือเมืองไทย อย่างนุ่นสุทธิภา จนในเวลาต่อมาโกบอย ผู้จัดการนิกกี้ ได้โพสต์เฟซบุ๊กเพื่อสยบกระแสข่าวลือดังกล่าว ว่าไปกันใหญ่แล้ว หยุดมโนและคิดกันไปเองครับ 10 โมงพรุ่งนี้ ฟังจากปากน้องทั้งสอง ได้ที่ช่องนิกกี้ณฉัตร ซึ่งล่าสุดทั้งคู่ออกมายอมรับแล้วว่าเลิกกันแล้ว จบกันด้วยดี โดยทั้งสองได้ไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊กเล่าสาเหตุช่วงหนึ่งว่า เหมือนลองใช้ชีวิตด้วยกันดูแล้ว ไม่ได้สื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมาแต่แรก มันอาจจะทำให้มีปัญหากัน มีจุดยืน มีความคิด มีสิ่งที่ค่อยๆ ปรับแล้ว แต่ปรับไม่ได้จริงๆ เลยรู้สึกว่าแยกไปอยู่กับตัวเอง ให้ลองใช้ชีวิตในแบบตัวเองดีกว่า โดยทั้งสองยืนยันว่าจบลงด้วยดีและยังเป็นเพื่อนกันได้ จะเห็นได้ว่าสีหน้าของหนุ่มนิกกี้นั้นไม่สู้ดีเลย นัยน์ตาเศร้าหนักมาก ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวใหม่ในทุกวัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ทันข่าวบันเทิง ข่าวเรื่องราวของคนดัง ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ